บอกอะที่ผมยิง ไฟฝั่งนู้นมาแล้ว ไฟฝั่งนู้นเกิดแล้วนะเดมอสขยับไปหาพี่นุ่นนาหน่อยครับ พี่สายไหมเราลูกไฟหน่อยพี่ถอยหลังไปรับลูกไฟหน่อย จำตำแหน่งนี้ไว้นะเพราะเดี๋ยวต้องทำอีกรอบ โอเคขยับเลยสำลีขยับมาลูกไฟทางขวา แนทน่าจะได้ช็อตปะ รอไปช่วยช็อตก่อนก็ได้ ฝั่งเดมอสเดี๋ยวเดมอส เชื่อมเสร็จเดมอสเดินออกซ้ายนะ โอเคเดี๋ยวลากเข้ากลาง damage ลากเข้ากลาง เดี๋ยวนะ กดนะกด ยืนตำแหน่ง2นะครับตำแหน่งที่บอกให้ยืนไม่ใช่ตำแหน่งแรกนะ บัลลีขยับ ไฟฝั่งนี้เกิดแล้วโซ่ขยับหน่อย โซ่ขยับจะเชื่อมหน่อย ฝั่งนู้นลูกไฟเดี๋ยวจะเกิดแล้ว เดมอสขยับมาทางซ้ายหน่อยครับ ขยับซ้ายมาอีก ขยับมาอีกยืนหลังพี่นุ่นนาเลยพี่เว้นขยับตรงเครื่องหน่อยพี่ ลูกไฟมาแล้วพี่เว้นขยับตรงเครื่องหน่อยพี่พี่เว้น ขยับตรงเครื่องหน่อย เครื่องพี่อยู่ทางขวาพี่ โอเค ฝั่งเราเกิดแล้ว น่าจะเต็มอยู่น่าจะเต็มอยู่ โอเคแน็กกดเลยแน็กกดเลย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 แน็กอยู่กลางอยู่ กลับไปยืนตำแหน่งแรกสุดเลยครับ ยืนตำแหน่งแรกสุดเลย เดี๋ยวฝั่งเราจะเกิดก่อนนะ ohmmegaยับมาทางซ้ายนิดนึงครับหลังซ้าย แน็กขยับถอยหลังมาหน่อยลูกไฟจะเกิดแล้วขยับมา ขยับเชื่อมเลยนะโดนหนาวก็ไม่เป็นไรนะโดนหนาว ตรงนั้นหาย หนาวเรียบร้อยละบินหนาว ลูกไฟนะลูกไฟเดมอสขยับไปลูกไฟหน่อยครับ ฮิวพิโรนาหน่อยฮิวพิโรนาหน่อยฮิวไปฝั่งฮิวฝั่งนู้นหน่อยแนท ฮิวพิโรนาหน่อยฮิวพิโรนาหน่อยช่วยกันฮิวหน่อยแนทฮิวกูด้วยแนทแนท แนทแนทแนทกูอยู่หลังมึงทัด ไม่ติดนะเดี๋ยวเอาลูกไฟทางซ้ายไปเชื่อม มายืนทางซ้าย ตรงตัวรองตรงตัวรองวิ่งมาตรงตัวรองเลยครับ โชคเดี๋ยวเชื่อมจากตรงนี้ไป วิ่งไปเชื่อม ยังแนทยัง เอาไปล็อกเครื่องก็ได้แนทอะ ฝันลีกับ ohmm วิ่งมาทางตัวรองเลยครับ เดี๋ยวจะใช้ลูกไฟนี้เชื่อมไปเลย
อุ้ย
โชคขยับไปได้ปะ ขยับมาหน่อยพี่เว้นมาหาโชคหน่อยพี่มาหาโชคแล้วเอาเชื่อมไปเครื่องนู้นจะได้ล็อกจะได้กดเลย พี่ไม้ติดเลยพี่ไม้ติดเลย
เอาตายเลยเหรอ
อ่ะไปเอาลูกไฟนู้นเลยไปเล่นโชคไปเล่นลูกไฟนู้นไปเล่นลูกไฟนู้น เข็มกดต้องกดเข็มนะต้องกดเข็ม แนท ฮิวนี่หน่อยฮิวนี่หน่อยเดี๋ยวลากเข้ากลางแนทรอกดแนทรอกด แนทกดสวย ฮิวนี่หน่อยนะฮิวนี่หน่อยนะฮิวตัวรองหน่อย ลูกไฟจะเกิดตรงตัวรองนะลูกไฟจะเกิดตัวรองมาเอากันหนาว วิ่งมาหาตัวรองเลย เป็นลูกไฟนี้ไม่หมดไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกไฟต่อไป เดี๋ยวพี่แยกออกก่อน
กูอิวหมดละ
มาฮิวหน่อยนะฮิวหน่อยนะฮิวหน่อยนะฮิวตัวรองหน่อยนะเข็มมาเลย ยืนรวมกันไว้เลยนะยืนรวมไปยืนรวมตรงโชคอ่ะไปยืนรวมตรงโชคอ่ะเดี๋ยวลูกไฟจะเกิดแล้วเอากันหนาว ลดความเจ็บ โชคบอสเล็งอ่ะเหี้ยออกมา เดี๋ยว ลูกไฟจะมาแล้วนะ ลูกไฟมาแล้วโอเค ขอไปเอาด้วย จิตหนาว เราต้องมายืนใกล้ลูกไฟต้องยืนใกล้ลูกไฟเลย ว่า
โอ้โห